คุณผู้ชมคะศูนย์ฝึกวิชาชีพอำเภอยี่งอสาขาวิทยาลัยสารพัดช่างนราธิวาสได้เห็นความสำคัญในการศึกษาต่อของนักศึกษาค่ะจึงจัดโครงการฝึกอบรมและพัฒนาเกษตรกรสู่การเป็นเกษตรอัจฉริยะค่ะเพื่อสนับสนุนการศึกษาต่อของนักศึกษาอีกทั้งการมีรายได้เสริมช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวอีกด้วยค่ะ นักศึกษาจากศูนย์ฝึกวิชาชีพอำเภอยี่งอสาขาวิทยาลัยสารพัดช่างนราธิวาสโดยส่วนใหญ่แล้วทางบ้านมีฐานะยากจนทำให้ไม่มีทุนทรัพย์ในการสนับสนุนเรื่องการศึกษาต่อนักศึกษาที่นี่จึงขาดโอกาสในการศึกษาต่อในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงส่วนใหญ่จบการศึกษาเพียงแค่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพสามเท่านั้นเพราะต้องออกมาทำงานหารายได้ส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัว
ครับก็ที่มาที่ไปก็พอดีเราได้รับโอกาสจากวิทยาลัยสารพัดช่างนราธิวาสโดยผอ.พิทักษ์ธรรมา ซึ่งได้ ให้งบประมาณเกี่ยวกับการทำโรงเรือน ทำโรงเรือนพอดีว่าด้านเจ้าหน้าที่แล้วก็ครูนี่ก็ได้เคยไปฝึกอบรมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงแล้วก็มูลนิธิปิดทองหลังพระที่จังหวัดน่าน ก็พอมีองค์ประกอบด้านการปลูกผักด้านสารเคมีก็เลยมามาปลูกเพื่อเป็น ค่าใช้จ่ายในในศูนย์ ค่าน้ำค่าค่าค่ากาแฟแต่ว่าเราทำประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็มีเด็กนักศึกษาซึ่งเรารับผิดชอบอยู่ ระดับนักศึกษาระดับปวช ซึ่งตอนนั้น ระดับปวชนี้เรียนโดยนโยบายเรียนฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าพอนักศึกษา จบปวชสามแล้ว อยากจะเรียนต่อแต่ว่า ได้มาปรึกษากับอาจารย์ว่าจะเรียนต่อแต่ว่า กลัวทางทางบ้านส่งเสียไม่ไหวเพราะว่า มันปวสนี้ต้องเสียค่าเทอม เบื้องต้นเราเริ่มต้นแค่สี่คน หลังจากนั้นก็นักศึกษาก็ได้โอกาสมาศึกษาแล้วก็ได้ได้มีรายได้เสริมระหว่างเรียน ก็เลยชวนเพื่อนๆมาเพิ่มอีกเป็นตอนนี้เป็นสิบเอ็ดคน ครับก็ในปัจจุบันก็ นักศึกษาก็ระเบิดจากข้างในแล้ว สามารถทำด้วยตัวเองได้แล้ว อาจารย์ก็หวัง ให้นักศึกษาพอเพียงแล้วก็ยั่งยืนและสามารถไปกระจายความรู้ให้ชาวบ้านได้ในหมู่บ้านของตัวเอง
แปลงผักปลอดสารพิษที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ เกิดจากความร่วมมือของนักศึกษาที่ดูแลเอาใจใส่กับทุกๆขั้นตอน เราไปฟังเรื่องเหล่านี้จากนักศึกษาถึงแรงบันดาลใจในการเข้าร่วมโครงการ รวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงที่ตนเองได้รับจากโครงการนี้กันค่ะ
คือภูมิใจมากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผัก เป็น ผมก็เป็นคนที่ ไม่อยากทำอะไรเลยจะอยู่แบบเล่นเกมอย่างนี้ แล้วก็วันหนึ่งก็อาจารย์มาชวนแล้วก็รู้สึก อยากทำอ่ะ อยากทำมาก อาจารย์บอกว่ามาทำเลยนะ อาจารย์ให้ กองทุนให้ให้ไปก่อนแล้วก็ ยังไงก็มาจ่ายต่อได้ อ๋อผมก็ต้องขอบคุณ อาจารย์และก็วิทยาลัยสารพัดช่างนะครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือ มูลนิธิปิดทองหลังพระที่เปิดโอกาสให้ผมได้ไปดูงานศึกษาที่เชียงใหม่
ก็มีส่วนเรื่องการปลูกผักการปลูกผักแล้วก็การผสมดินแล้วก็การไปขายแล้วก็ มีการนำความรู้ให้กับน้องๆ ที่สนใจจะจะมาปลูกผัก พอดีที่บ้านของหนูก็ลำบากที่จะส่งหนูเรียนต่อ แล้วก็พอดีมีเอ่อด้านเอ่อที่อาจารย์ชวนมาทำเกษตรหนูก็ภูมิใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพอำเภอยี่งอสาขาวิทยาลัยสารพัดช่างนราธิวาสค่ะ
คุณผู้ชมคะน้องๆจากศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพอำเภอยี่งอสาขาวิทยาลัยสารพัดช่างนราธิวาสนอกจากที่น้องๆจะมีรายได้เสริมจากการปลูกผักแล้วนั้นค่ะสิ่งที่น้องๆภูมิใจมากที่สุดนั่นคือการนำความรู้สามารถถ่ายทอดต่อยอดสู่ชุมชนได้อีกด้วยค่ะ